ไต่หอชั้นที่ สิบเอ็ด ด่านนี้จะมีค่าพลังถึง สองแสนหกหมื่น นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะต้องใช้ unit ที่เป็น unit บิน ด่านนี้จะมีศัตรูมากถึง สามสิบแปด ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มีบอสเป็นเจ้าตัวนี้เนาะ ก็ให้สังเกตจุดนะครับที่เป็นสีเหลืองนะที่เป็น Third Force นะครับ มันจะเป็นฐานยิงที่คอยยิง map ให้ทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งศัตรู เพราะงั้นต้องใช้พวกนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ จะมีด้วยกันก็คือ หก จุด แต่ว่าไอ้สามจุดแรกเนี่ยทำลายก่อนได้ เพื่อจะเดินหน้านะครับ แล้วก็ค่อยใช้ สาม จุดนี้นะครับในการคอยให้ล่อศัตรูให้เข้ามาอยู่ในระยะนะครับ แล้วก็ทำลายไป เราจะจบง่ายๆขึ้น เพราะว่าด่านนี้เงื่อนไขคือต้องจบภายใน สี่ turn เพราะฉะนั้นคือ สามสิบแปด ตัวเนี่ยต้องตีให้ตายประมาณ turn ละ สิบ ตัวนะครับ ถึงจะพอจบไหว แล้วก็จะมีบอสนะครับ เป็น Destroy Gundam Abyss แล้วก็ Chaos นะครับ ซึ่งพวกนี้ จะยิง beam แรง แต่ถ้าเกิดยิงใต้น้ำนะครับจะยิงเบา แต่นั่นแหละ เราไม่ได้ใช้ unit ใต้น้ำอยู่แล้วนะครับ เราใช้ unit บินเป็นหลัก จะมีศัตรูนะครับที่ไอ้พวกนี้ชื่อแปลกๆพวกนี้จะมีความสามารถในการอยู่ใต้น้ำนะครับ เวลาเรายิงไปด้วย beam จะยิงเบาลง และอาวุธบางชนิดก็จะยิงทะลุพื้นน้ำไม่ได้ คำแนะนำคือใช้ special กับพวกที่เป็นฟิสิกส์เป็นหลัก อันนี้ก็คือฐานยิงนะครับ ยิง map อากิซ่า ส่วนข้างบนมันจะเป็นไซโคสามลำ ความยากของด่านนี้ก็คือว่าต้องหา unit ที่เป็น unit บินนะครับ ซึ่งฝั่ง ยู ซี จะมีน้อยมากนะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวก G ควักนะ เลกกันดั้มของก็มาถึง สอง ตัวนะครับ อีกตัวนึงก็ขับโดย Xavier นะ เพราะว่า Awaken สูง แล้วก็ถึงขนาดต้องขุดเอาตัวนี้มานะครับ ที่ซื้อได้ในร้านนะ อ่า G Shop นะครับ แพงเหมือนกันนะครับลำละ ห้าพัน แล้วก็ได้แจกตัวหนึ่ง ตอนนี้ผมมี สอง ดาวนะครับ เอาเจ้าตัวที่เป็น โอ นะครับมาขับ เพราะว่า range สูง เนื่องจากว่าตัวนี้มีอาวุธหลักๆคือ beam นะครับ ระยะ สี่ ช่อง แล้วก็อีกลำหนึ่งนะครับ ก็คือต้องขุดเอาตัวบินได้มานะครับ คือจะบอกว่าในซีรีส์ ยู ซี เนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่พวก จริงๆ พวกที่เป็นระดับ ยู อาร์ นะครับ หลายๆตัวก็ใช้ไม่ได้นะครับ อย่างเช่น ยูนิคอร์นก็บินไม่ได้ บางตัวที่บินได้อย่างเซตาแดงนะครับ ก็อาวุธโดน เนี่ยลดทอนหมดเลยนะครับ พวกที่เป็นอาวุธหลักๆใช้ใช้ไม่ได้เลย เนี่ยบินไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ก็เลยแทบจะใช้ไม่ได้ ผมก็เลยเอามาตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าไซโคโล ลูกเต๋า เป็นตัวเดียวนะครับใน ยู ซี ที่บินได้ แล้วก็ขับโดยน้องดู ส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นตัวแบกเลยนะครับ ก็คือผมจำเป็นจะต้องใช้ ยู ซี เอ้ย ยู อาร์ นะครับ สองตัว ก็คือจะใช้เป็น Exia นะครับชนะ แล้วก็อีกลำก็จะเป็น Strike Freedom นะครับ ดาวจะสูงหน่อยนะ เพราะว่าเป็นตัวเดียวที่ผมกด สองร้อย การันตีมา สอง ดาว ที่เหลือก็ support นะครับ เอาคอเรียสคอเตอร์ วิงกับไกอาร์ แล้วก็ยังคงใช้เป็น Aerial Rebuild นะครับ กับโค พวกนี้บินได้หมดเลยนะ ข้างล่างก็จะเป็นยาน ยู ซี ฟรี ก็เท่ากับว่าจะใช้ ยู อาร์ ที่เป็นกาชาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ คอยแบก ที่ต้องใช้ สอง ตัวนี้เพราะว่าหลักๆคือเรื่องของ Change Step นะครับ ก็คือ ตีตายได้ สาม ตัว บวกกับเจ้า G ควักอีกตัวก็พยายามให้ สาม ตัวนะครับ เป็นตัว damage หลักในการเก็บศัตรู ก็ได้ เก้า ตัวแล้ว ที่เหลือก็เป็นพวก support ไป ก็ตอนนี้มันจะง่ายตรงที่ว่าคุณสามารถเห็นระยะได้แล้วนะครับเนี่ยคือพวกนี้คือระยะ map นะ ใน map จากสามตัวเนี้ย ตาแรกนะครับให้จัดการตัวกลางก่อนเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเดินนะคุณจะได้เดินได้ครอบคลุมกว่าแล้วก็เหลือสองฐานนี้ไว้ก็ได้จริงๆแล้วไอ้พวกฐานสีเหลืองเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำลายนะครับทำลายแค่สามสิบแปดลำนะครับตามที่มันกำหนดข้างบนซ้ายบนตรงนี้นะ แล้วก็จุดต่อมานะครับจะมีตัวที่เป็นตัวนี้นะฐานไซโคนะครับยิง map ได้ ถ้าเกิดล่อให้ศัตรูเข้ามาอยู่ในพื้นที่ได้นะครับก็จะสามารถ ลดทอนนะครับ การใช้งาน damage ของฝั่งเราลงได้เยอะ ในคลิปนี้อาจจะใช้เวลาลุยนานหน่อยนะครับเพราะว่าต้องคำนวณทั้งเรื่องของ turn นะครับ damage ให้เพียงพอ เริ่มต้นมานะครับ unit ทุกตัวต้องขึ้นบินก่อนนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าเลือกมาจะ ใช้ unit บินนะครับเพราะว่าต้องบินข้ามพื้นที่นะครับตรงพื้นน้ำตรงนี้
いい盛り上がりだ。
ตัวที่ต้องพยายามจับให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ก็นอกจากตัว damage หลักสามตัวก็จะเป็นพวกตัว support นะ เพราะพวกนี้ต้องคอยไปสนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะเจ้าตัวเล็กกันดั้มสองกระสุน แล้วก็คอเรสสองกระสุน ในตอนแรกนี่สองตัวละครที่ damage หนักๆนะครับ อย่างสไตล์ฟรีดอมหรือว่าเอ็กเซียแล้วก็หรือว่าตัวอื่นก็ได้นะ ที่คุณมีอ่ะแรงๆอ่ะอาจจะไม่ต้องใช้ท่าเพิ่ม damage ก่อนนะครับ ใช้ใน turn สอง turn สาม turn สี่ก็ได้ ถ้าเกิด damage มันเพียงพอในการปิดอยู่แล้ว
無駄だよ。
近くにいるよ。死ぬまでやらなくたって。
จริงๆเหลือไว้ตัวหนึ่งข้างล่างก็ได้นะครับ ไปข้างล่างคอยสวนไปเนาะที่เหลือก็พยายามเดินหน้าเป็นหลัก ตัวหลักๆสามตัวเนี้ยก็คือตัว damage นะครับ แล้วก็ตัว support อย่างนี้นะครับ damage ไม่พอแล้วก็ยังไม่อยากใช้ท่าด้วยนะก็อาจจะมาปิดป้อมปืนตัวนี้ก่อน โอเคก็จบตาแรกไปนะครับ แล้วก็ทุกคนอยู่นอกพื้นที่การยิงแมป ไอ้ตัวพวกนี้ถ้าเกิดเลือดมันเหลือน้อยๆนะครับ ก็ยังไม่ต้องสวนก็ได้นะ ใช้การป้องกันหรือว่าหลบหลีกไปก่อน เอาไว้เป็นฐานต่อได้ด้วย ฐานต่อในการเคลื่อนที่นะครับ แต่ในสวนแล้วได้ก็สวนไปเลยนะ อันนี้ไม่สวนดีกว่าโดนหนักไปหน่อย เก็บไว้เป็นฐานต่อข้างล่าง อันนี้ก็สวนได้เลือดลดไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องใช้ท่าแรงมากก็ได้นะ ใช้ท่าที่พลังงานน้อยๆ เอาแค่สวนเกือบตาย เอาไว้เป็นฐานต่อได้หมดนะครับพวกนี้
キラキラ。無駄だよ。
死ぬまでやらなくたって。
ตัวบางตัวก็จะอยู่ในน้ำนะครับ ยิงด้วยอาวุธบางชนิดไม่ได้
近くにいるよ。
นี่คำนวณเรื่องของ turn ให้ดีนะครับ ก็คือให้ change step ครบ สาม ครั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่โดน map นะ ตั้งแต่ turn สองเป็นต้นไปนะครับ จะเริ่มใช้ตัวที่เป็น boost damage แล้ว จุดยืนสุดท้ายของตัวที่เป็น ยู อาร์ สองตัวนะครับ ก็คือให้อยู่ในตำแหน่งประมาณแถวๆนี้นะ ก็คือไม่ใกล้ศัตรูเกินไป เวลาศัตรูโถมลงมาโจมตีแล้วนะครับ เราจะได้ไม่โดนตายก่อน แล้วก็อยู่ในระยะที่ศัตรูนะครับ จะต้องเคลื่อนไหวได้ด้วย ประมาณตรงเนี้ย จากจุดที่ไม่โดนแมปนะครับ ลงมาประมาณหนึ่งช่อง ให้จุดสุดท้ายที่เป็นจุดที่อยู่นะ ประมาณตรงนี้ เช่นเดียวกันนะครับ ยู อาร์ อีกตัวก็เคลื่อนที่ไปข้างบน พยายามเก็บศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับ ยกเว้นป้อมปืนนะ ไซโคสามลำเก็บไว้เลย เอาไว้ให้มันคอย โจมตีศัตรูให้เรา อันนี้จุดสุดท้ายนะครับ ยิงใครไม่ถึงนะ แต่ว่าก็คือปลอดภัยไว้ก่อน อันนี้ถ้าเกิดเลือดลดไม่เยอะนะครับ สวนได้ก็สวนไปเลยนะ เอาแค่ไม่ถึงตายนะครับ จริงๆเอาตายไปเลยก็ได้ บางตัว จะได้ไม่เสียเวลา อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เอาไว้เป็นฐาน เห็นไหมตัวที่เป็นไซโคจะคอยยิงให้เรานะครับ ทำให้เราลดภาระไป แล้วก็ก่อนจะเริ่ม pattern สุดท้ายนะครับ ให้พยายามเติม อี เอ็น นะครับ ให้เต็มไว้ก่อน เพราะว่าอย่างตัวที่เป็น change step สามครั้งเนี่ย มันจะใช้พลังงานไปเยอะแล้ว turn ที่เหลืออีกสอง turn นะครับ ก็พยายามใช้ตัว support นะครับ ตัวไหนตีถึงก็ตีไป ตัวไหนตีไม่ถึงก็แค่ให้เดินเพิ่มระยะขึ้นไปนะครับ
どこへ行く？
もっと自由になっていい。
ภารกิจแรกคือการพาเจ้าเลกกันดั้มนะครับ ขึ้นไปยิงเจ้าตัวบอสนะครับ Destroy ให้ได้ ในการลด defense นะ อันนี้ส่วนถึงตายนะครับ เพราะงั้นใช้เพิ่มระยะ ยิงหกช่อง หลบได้อีก เออ ดี อันนี้ขอเพิ่มแม่นแล้วกัน หลบเก่งเหลือเกิน ไม่ได้อีกก็คอย support แล้วกันถ้างั้น ถ้าเรา defense ไม่ได้ก็ยิงเพียวๆไปเลย ก็ยังหลบได้เหมือนเดิม ไอ้ตัวนี้นี่ค่าหลบเก่งมากนะ ถ้างั้นก็ แต่ตอนนี้แปะเพิ่ม beam เข้าไปแล้วนะครับ ก็ damage น่าจะพอแล้วลอง boost ดูนะ Strike Freedom ระยะไกลสุด โอเค คิวได้พอดีเนาะ มี support เพิ่มเติม ต้องตีให้โดนด้วยนะเนี่ย ถ้าไม่โดนคือไม่แตก โอเค เจ็ดเป็นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือสองลำ Abyss แล้วก็ Chaos ถ้าเกิดจัดการได้ก็ที่เหลือก็จะมีแค่ลูกกระจอกแล้ว อันนี้ยังเชนได้อีกหนึ่งครั้ง ยิงจากไกลสุด โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ ทีควักขึ้นไป ต่อไปกลับมาที่ Exia Exia คอฆ่าได้หรือยังวะ เดี๋ยวนะเก็บลูกกระจอกก่อน ตัวหนึ่ง เหลือเราสุดท้าย Chaos นะครับ ก็ให้ Exia เปิด แล้วก็ตีควักปิด อ่ะเดี๋ยวเธอสุดท้ายนะครับ ก็ งั้นก็แค่ standby ไว้ แล้วก็ใช้ change step สุดท้ายนะครับของ Strike Freedom ยิงเก็บไปสักตัวหนึ่ง โอเคหมดแล้ว เหลือตัวนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว อยู่นอกระยะนะครับของแมป เดี๋ยวก็คอยสวนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เก็บบอสหมดแล้วสามตัว สำคัญคือตัวแบก damage อะสามตัวเนี้ยห้ามตายนะ คอยเก็บไว้ปิดพวกลูกน้องนะครับตอน turn สุดท้าย อันนี้รู้สึกเสี่ยงไปหน่อย ป้องกันไว้ก่อน อันนี้ต้องมาลุ้นลุ้นหลบอีก เออ ไม่เป็นไรเหลือแค่สามตัว พี่ดอมเก็บได้หมดอยู่แล้ว แต่ไหนๆก็ไหนๆนะครับ อ่า เหลือแค่สามตัวสุดท้ายใช่ไหม ก็จบแบบสวยๆแล้วกันใช้ตีคอกปิดแม่ง แต่ท้ายไม่ต้องคำนวณ เอ้ย ไม่ต้องสนใจเรื่องของพื้นที่แมปแล้ว เอาแค่เก็บให้หมด
近くにいるよ。
จบด้วยมาชูนะครับ สวยๆไป ผมค่อนข้างชอบมาชูนะ มาชูมันน่ารักอะ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ คำแนะนำสุดท้ายนะครับ ก็คือไม่ต้องลอกตามลายนะครับ เพราะว่ามันมีศัตรูตั้ง สามสิบแปด ตัว มันมีความเปลี่ยนแปลงนะ ทั้งเรื่องของการยิงโดนไม่โดน แปะ debuff ประเภทไหน หรือว่าพวกอัตรา critical ด้วยนะครับ ก็พยายามมาไปประยุกต์ใช้นะครับก็นั่นแหละผมลดสเปคลงมาเหลือแค่ ยู อาร์ สองตัวแล้ว ถ้าเกิดมี ยู อาร์ เยอะก็จะผ่านได้ง่ายขึ้น สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ